สวัสดีครับ ไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ พบกันยามเย็นๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่อง นะครับ มี ลูกค้าหลายท่านนะครับ ได้สอบถามมาว่า ผมเอาไก่ไปเลี้ยงไม่ยอมออกไข่เลยครับ วันนี้นะครับก็ฟาร์มไก่เบตงก็เคยประสบปัญหาเรื่องไก่ไม่ออกไข่นะครับ เราก็ จะมาบอกวิธีแก้นะครับในการ ที่ แม่ไก่ ที่เราเอาไปเลี้ยงนะครับ ไม่ยอมออกไข่สักทีนะครับ มาพูดคุยถึงสาเหตุหลักๆก่อนเลยนะครับว่า ทำไมไก่ที่ เราเอาไปเลี้ยงนะครับ ถึงไม่ยอมออกไข่นะครับ สาเหตุแรกก็คือ 1 อายุไม่ถึงนะครับ สำหรับไก่ที่จะต้องเริ่มออกไข่ได้นะครับ ควรจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 สัปดาห์นะครับ ไก่ก็จะเริ่มออกไข่ แต่หากบางท่านนำไก่ไปเลี้ยงเกิน 25 สัปดาห์ไปแล้ว ก็ยังไม่ยอมออกไข่อีกที อาจจะมีสาเหตุมาจาก 1 นะครับ เรื่องอาหาร อาหารไม่เพียงพอสำหรับไก่นะครับ สำหรับไก่แม่ไก่ตัวหนึ่งนะครับ อาหารที่เหมาะสม กับเขาใน ต่อ 1 วันนะ ก็จะมีปริมาณ 150 กรัม ถ้าเทียบเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ 150 กรัมต่อไก่ 1 ตัวนะครับ ดังนั้นควรจะดูด้วยว่า อาหารที่ท่านให้เป็นอาหารประเภทไหนนะครับ ก็ บางทีเราให้พวกข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวโพดนะครับกับไก่ ก็ถ้าให้เพียงอย่างเดียวเนี่ยไก่ก็จะออกไข่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ปริมาณ แคลเซียมที่เขาได้รับนะครับ ไม่เพียงพอกับการที่เขาจะต้องนำไปสร้างเปลือกไข่ ดังนั้นเราต้องมีวิธีการในการเพิ่ม สารอาหารให้กับไก่นะครับ ก็ทางฟาร์มเราก็มีวิธีง่ายๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่นำไก่ไปเลี้ยงแล้วไข่ไม่ออกนะครับ เราก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับว่าเรา ทำยังไงให้ไก่ออกไข่นะครับ <coughs> ก็ง่ายๆนะครับ ปกติฟาร์มไก่เบตงเราจะให้อาหาร เป็นข้าวเปลือกหลักๆอยู่แล้วนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ไก่ไม่ยอมออกไข่เราก็เลย เพิ่มอาหารเข้าไปนะครับ นี่ครับ วิธีการง่ายๆก็คือใช้อาหารสำเร็จรูปนะครับผสมกับข้าวเปลือก หรือว่าผสมกับข้าวโพด หักไปอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เราใช้เป็น เบทาโก106นะครับ เราไม่ต้องใช้อาหารเบทาโก106 100%เลย ไม่ต้องใช้ปริมาณ 100% นะครับ ใช้ผสมไปกับอาหารหลักที่เรา เคยให้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนอาหารเลยเนี่ยจะทำให้ไก่หยุดไข่นะครับ เป็น ระยะเวลาเป็นเดือนได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนอาหารนะครับ ก็ทางเราก็ใช้เป็นเบทาโก106 เป็นอาหารของ ไก่ไข่ระยะไข่อายุ 16 สัปดาห์ขึ้นไปนี่ครับ ใช้ตัวนี้ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆคนไหนประสบปัญหาไก่ไม่ยอมออกไข่ก็ลองเอาตัวนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ เราก็หลังจากที่เราเปลี่ยนเพิ่มอาหารตัวนี้ไปนะครับ ช่วงแรกๆไก่ ไข่อยู่ในรังเนี่ยก็เห็นวันละฟอง2ฟองนะครับ มันมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ หลังจากเปลี่ยนอาหารเราก็ได้ จำนวนไข่ที่เพิ่มมา วันนี้เพิ่มมา ในรังนี้2ฟองนะครับ แล้วก็ไปดูห้อง ที่เราให้ไก่ไข่โดยตรงนะครับ จะเป็นห้องนี้ <coughs> ครับ ห้องนี้1ฟอง 1ฟอง แล้วก็ รังนี้3ฟอง อันนี้1ฟองนะครับ ก็ตกอยู่1 2 1 2 3 4 5 6 7วันนี้ได้7ฟองครับจาก จำนวนแม่พันธุ์ทั้งหมด10ตัวนะครับ ก็ถือว่า อยู่ใน โอเคนะครับ อยู่ในช่วงนี้ช่วง ถ้าเราได้ปริมาณนี้ก็ เราจะพอนะครับในการฟักลูกไก่ ออกจำหน่ายนะครับ วันละ7ฟองนะครับ จากแม่พันธุ์10ตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ของเรามีทั้งหมด10ตัวนะครับ สาเหตุที่ไก่ไม่ยอมไข่อีกสาเหตุหนึ่งก็จาก มาจากเรื่องที่ไก่เขาระแวง ในพื้นที่ที่เรานำมาเลี้ยงนะครับ บางที เราเปลี่ยนสถานที่เลี้ยงเขา เขาอาจจะตกใจแล้วก็ ไม่ยอมไข่ไป 2-3 เดือนได้นะครับ อันนี้ก็ รอให้เขาปรับตัวสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะออกไข่ ให้เราสามารถนำไปฟักได้ สิ่งที่สำคัญนะครับที่ต้องดูเรื่องอาหารนะครับ เหมาะสมกับ แม่ไก่ที่จะนำไปสร้างสารอาหาร เพื่อผลิตไข่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ ก็ใช้วิธีของเราเลยก็ได้นะครับ ง่ายๆ ข้าวเปลือกผสมกับ อาหารไก่ไข่ 1 ช่วยลดต้นทุนด้วย 2 คือทำให้ไก่สมบูรณ์ในช่วงที่เขาผลิตไข่นะครับ แล้วก็เราสามารถได้ไข่ในปริมาณที่ เพียงพอนะครับต่อ 1 วันได้เลยนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะต้อง ระมัดระวังก็คือ ถ้าเลี้ยงในพื้นหญ้าแบบนี้นะครับ ต้องระวังพวกไมยราบนะครับ ใบของไมยราบจะมีสารชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ ตับของไก่นะมีปัญหานะครับ ก็ ระวังนะครับ บางทีเขา กินไมยราบเยอะไปก็ ทำให้ไก่ไม่สมบูรณ์และไม่ออกไข่ก็ได้เป็นส่วนหนึ่ง ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้อง ดูหลายๆปัจจัยนะครับ ถ้า เพื่อนๆทุกคนทำ ครบตามปัจจัยที่เราบอกไว้แล้วนะครับ แล้ว ไก่ไม่ยอมออกไข่ ต้องดูเรื่องอาหารนั่นแหละครับ เรื่องอาหารจะเป็นเรื่องหลัก อันดับหนึ่งนะครับ ว่าอาหารเพียงพอต่อความต้องการของเขาหรือไม่ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ฟาร์มไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ ก็ มาพูดคุยกันเพียงเท่านี้ แล้วก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใด สนใจ จะเรียนรู้ไปเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่เบตงไปกับเราพร้อมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไก่เบตงหลงทุ่ง Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ